รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้ ปตท.พลังที่ยั่งยืน
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชมพูนุชโรชลาสิทธิ์ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยพบกับเราสองคนเป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะรายการของเราก็หน้าที่เดิมค่ะพี่สานฝันตามหาคนรักที่พลัดพรากให้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งค่ะ
ครับ ครับเราต้องย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการตามหาในรายการของเรานั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราตามหาให้ฟรี ท่านต้องการให้เราตามหาคนที่พลัดพรากก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หรือทาง Facebook วันนี้ที่รอคอย เค ที วี ครับ
ค่ะวันนี้พี่กติคะมีของขวัญปีใหม่มาแจกคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะค่ะก็เป็นเสื้อโปโลรุ่นใหม่ของวันนี้ที่รอคอยนะคะมีสองสีด้วยกันก็คือสีเทากับสีครีมนะคะสวยเก๋ทีเดียวดังที่เห็นตามรูปเนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อดีครับดีครับครับ ครับ ครับอ่า ครับ
ก็แจกให้คุณผู้ชมนะทั้งหมดร้อยตัวนะคะอ่ากติกาก็คือให้เขียนชื่อที่อยู่นะคะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาค่ะที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสองสอง นะคะหนึ่งร้อยท่านแรกนะคะจะได้รับเสื้อวันนี้ที่รอคอยไปฟรีๆค่ะ
ครับเอาละครับมาสู่เรื่องของการตามหาในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของลูกสาวนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับต้องการตามหาคุณพ่อคุณพ่อจากเธอไปตั้งแต่เธออยู่ในท้องของแม่นะครับอะไรคือสาเหตุของการพลัดพรากในครั้งนี้ และเธอจะมีความหวังที่จะได้พบคุณพ่อหรือไม่ ติดตามเรื่องราวของเธอกันครับ
ยายไม่ยอมรับพ่อ เขาก็เลยพ่อก็เลยได้หนีไป แล้วแม่ก็ตั้งครรภ์อยู่ที่กาฬสินธุ์ ที่บ้านนงอุดมเนี่ยค่ะที่บ้านเลยอะ แล้วก็จนคลอด ยายก็บอกว่าพ่อมาเรื่อยๆแต่ว่ายายไม่ให้เจอ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของความพลัดพรากระหว่างพ่อกับลูกสาวเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว คุณดวงฤดีแสงใสแก้วต้องการตามหาพ่อที่ชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้วพ่อที่ต้องพลัดพรากจากลูกเพราะความไม่เข้าใจกันของผู้ใหญ่ในครอบครัวกระทั่งเมื่อเก้าปีที่แล้วคุณดวงฤดีจึงได้รับการติดต่อจากพ่อ
เขาบอกว่า จะกลับมาไหม แม่ไม่ให้ไปค่ะ พยายามติดต่อแต่ว่าไม่มีเบอร์ แล้วก็ไม่มีทรัพย์ที่ว่าจะตามหาเขาเหมือนกันนะคะ
จากนั้นคุณดวงฤดีก็ขาดการติดต่อกับพ่ออีกครั้งจนมาถึงปัจจุบันเธอก็ไม่เคยได้ข่าวของพ่ออีกเลย วันนี้เธอต้องการตามหาพ่อนอกจากเป็นความปรารถนาของเธอเองก็ยังเป็นความตั้งใจของแม่ที่เพิ่งเสียชีวิตที่สั่งเสียเธอไว้ก่อนตาย
ก็คืออยากเจอ ยังรักยัง ห่วงใยตลอด แม่ได้บอกไว้ก่อนเสียชีวิต ถ้าตามหาพ่อเจอแล้วเขาจะได้ไปเกิด วันนี้หนูก็ได้ตามทำตามที่แม่เขาหวังไว้แล้วค่ะ
สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดี กล่องทีวีดิจิตอล เอ เจ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะลงพื้นที่ตามหากันนะคะ แต่ก่อนไปลงพื้นที่กันเรามารู้จักแขกรับเชิญคนสำคัญของเราค่ะ วันนี้ขอต้อนรับคุณดวงฤดีแสงสายแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดวงฤดีครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับคุณดวงฤดี
เออเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
โพธารามค่ะ
ได้ข่าวว่าก่อนที่จะมานี่ประสบอุบัติเหตุมาด้วยเป็นอะไร
อืม
โดนรถเก๋งชนค่ะ
อุ้ย
ปาดหน้าเขาปาดหน้าเอา
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
ขี่มอไซค์ค่ะ
แล้วอาการเป็นไงเจ็บตรงไหนบ้างครับ
มีเลือดข้างที่หัวเข่าแล้วก็ก้านสมอง แล้วก็ ตรงตาค่ะ
อ๋อ นี่นี่นานหรือยังครับ
ประมาณวันที่ห้าเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อคราวนี้เรื่องคุณพ่อใครเป็นคนบอกเรื่องคุณพ่อเล่าเรื่องคุณพ่อให้ฟัง
นะ
นะ
อืมค่ะ
เอ่อ เล่าโดยที่คุณน้ามาเล่าให้ฟังเองหรือว่าคุณดวงฤดีเป็นคนไปถามหรือยังไงฮะ
เขาบอกเองค่ะ
เขาบอกเอง อยู่ๆว่าวันนั้นเขาพูดว่ายังไงเรื่องครั้งแรกเลยที่ได้รู้เรื่องคุณพ่อ
คือเขาบอกว่าอยากเจอพ่อไหม
ฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากเจอก็ไป ไปที่บ้านเขารู้จักบ้านพ่อไง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตกลงไปไงได้ไปไหมฮะ
ไม่ได้ไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
ด้วยการไม่มีเงินด้วยไง
ไม่มีเงิน
ค่ะ
ค่ะคุณดวงฤดีคะทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้พลัดพรากจากคุณพ่อสาเหตุคืออะไร
ตอนนั้นเหรอคะ เห็นเขาบอกว่าแม่ตั้งท้องแล้วพ่อเขาทำวงดนตรี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็หายไปเลย
แล้วแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงคุณพ่อมีติดต่อกลับมาไหมคะ
มีติดต่อมาเมื่อเก้าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
โทรมา
เขาพูดว่ายังไงเขาโทรมา
เขาบอกว่า เออใช่ขวัญไหมหนูบอกว่าใช่ค่ะ
ครับ อ่า
แล้วเขาก็บอกว่านี่พ่อเอง
อ่า
เขาบอกว่าอยากกลับมาอยู่กับพ่อไหม
อืม
หนูบอกว่า หนูยังทำใจไม่ได้ตอนนั้น
อ่า
เขาก็ได้ส่งตังมาให้สองพันบาทแต่ก็ไม่ได้กลับไปค่ะ
แต่ก็ส่งมาจริง
ส่งมาจริง
อืม
ๆอ๋อ
สองพันนี่เป็นเหมือนค่าเดินทางหรือเป็นอะไรคะ
ๆค่าเดินทางค่ะ
เสียใจไหมคะที่ไม่ได้ไปครั้งนั้น
เสียใจไหมเสียใจเหมือนกันค่ะแล้วเขาก็มีคนห้ามด้วย
เออ
อืมคือตอนนั้นไปไม่ได้จริงๆเห็นตอนนี้คุณแม่ก็
ไปไม่ได้จริงๆเสียชีวิตแล้ว
ค่ะคุณแม่เสียไปนานยังคะ
อืม
ประมาณสี่ปีค่ะ
อ๋อสี่ปี
คุณแม่ปอดติดเชื้อแล้วก็ในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
โอ
รักษาไม่ได้ค่ะ
้
เขาก็เลยเสีย
ค่ะแล้ว เห็นการตามหาครั้งนี้เกี่ยวเกี่ยวกับคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะมาเข้าฝันบอก ใช่เขาบอกว่าให้ตามหาคุณพ่อให้เจอ
อืม
ถ้าเจอเขาจะได้ไปเกิด
ก็เป็นแรง จูงใจว่าจะต้องตามหาคุณพ่อให้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้ได้เจอคุณพ่อ อยากจะทำอะไรอยากจะพูดอะไร
เสียใจเหมือนกันแหละ วันพ่อทุกปีก็ อยากกราบพ่อค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีพ่อให้กราบ
อืม อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมอยาก
ก็คือรักสุดหัวใจค่ะ
รักคุณพ่อสุด
ถึงเขาจะเป็นยังไงก็ยังรักอยู่
ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดี
ก็ขอให้โชคดีและสมหวังได้เจอคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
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 แต่ว่าระหว่างนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับทั้งคุณดวงฤดี และทีมงานของเรานะครับที่ลงพื้นที่รออยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ
คุณดวงฤดีให้ข้อมูลกับทีมงานว่าพ่อที่เธอต้องการตามหาชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้วเดิมอาศัยอยู่ที่บ้านคำเชียงวันอำเภอนาเกลือจังหวัดกาฬสินธุ์ จากข้อมูลที่ได้ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเริ่มต้นตามหาผู้พลัดพรากทันที จากกรุงเทพมหานครทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อถึงจังหวัดกาฬสินธุ์เราเข้าไปที่ว่าการอำเภอเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้ว จากการตรวจสอบไม่พบชื่อนี้ในสารบบทะเบียนราษฎร์ทีมงานสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงหมู่บ้านคำเชียงวันในอำเภอนาเกลือ
นามะเขือ
อ๋อ
นามะเขือหรือเปล่าคะ
นามะเขือแต่มีหมู่บ้านคำเชียงวันนะ
จากอำเภอเมืองเรามุ่งหน้าสู่อำเภอสหัสขันธ์ เมื่อถึงพื้นที่เป้าหมายทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยตรวจสอบหาบ้านคำเชียงวัน
บ้านคำเชียงวันอ๋ออยู่ ตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เราเดินทางไม่นานก็เข้าเขตตำบลโนนแหลมทองทีมงานเข้าไปสอบถามที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแหลมทอง
บ้านคำเคียงวันไปตรงไหนครับอยู่หมู่อะไรครับ
ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางไปที่หมู่ที่สิบสองเป็นที่แรกเมื่อเข้าเขตหมู่ที่สิบสองเราตระเวนสอบถามจากชาวบ้านเพื่อหาคนนามสกุลแสงใสแก้วแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเขาแนะนำให้ไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเราได้พบกับคุณจิตราพรบรรณสารน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านเราสอบถามหาลูกบ้านที่ชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้ว
เขาบอกว่าพ่ออยู่บ้านคำเชียงวันใช่ไหมบ้านคำเชียงวันเนี่ยพ่อชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้ว
ธนงศักดิ์แสงสายแก้ว ไอ้บ้านคำเชียงวันมันมีสองหมู่ค่ะหมู่เจ็ดกับหมู่สิบสอง
ขอขอบคุณ โตโยต้า Innova ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง อายิโนโมโตะเครื่องปรุงรสอูมามิ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยโดยเฉพาะคุณดวงฤดีนะครับรอคอยที่จะได้พบคุณพ่อยังพอมีหวังไหมฮะดูทีมงานเบื้องต้นของเราหวังว่าจะเจอสักเท่าไหร่วันนี้
ก็อยากเจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อยากเจอร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอ่ะ
นะฮะครับคุณนี้ครับ
หวังอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณดวงฤดีค่ะจะได้พบคุณพ่ออย่างที่เธอหวังไว้หรือเปล่านะคะไปร่วมลุ้นกับทีมงานกันค่ะ
พื้นที่หมู่ที่สิบสองไม่มีคนนามสกุลแสงใสแก้วอาศัยอยู่แต่คุณจิตราพรแนะนำให้ทีมงานไปสอบถามต่อที่หมู่ที่เจ็ด เราเดินทางไม่นานก็ถึงหมู่ที่เจ็ดทีมงานสอบถามชาวบ้านถึงคนนามสกุลแสงใสแก้วเราเริ่มมีความหวังเพราะที่นี่มีคนนามสกุลแสงใสแก้วอาศัยอยู่ชาวบ้านแนะนำให้เราไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเราได้พบกับผู้ใหญ่วรพันธ์นาสิงขันเราสอบถามหาลูกบ้านที่ชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้ว
ลูกสาวเขาจะตามหาพ่อฮะลูกสาวเขาอายุยี่สิบสามปีจะตามหาพ่อพ่อชื่อธนงศักดิ์แสงใสแก้ว มีไหม
มีครับ
ใช่ไหม
ครับ
บ้านเขาอยู่ไหนไม่รู้
ก็อยู่ข้างกันเป็น
ผู้ใหญ่นำทางทีมงานไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้า เมื่อถึงบ้านเป้าหมายเราได้พบกับผู้ชายคนนี้
เขาชื่อดวงฤดี เคยมีลูกสาวมาที่ว่า เคยมีแฟนชื่อดวงดีสุขประเสริฐไหม เคยมีเมียไหม
นี่คนนี้แหละ
หืม
นี่คนนี้แหละ
เหรอ อ้าวแล้วแล้วเคยไปมีเมีย เก่าแล้วเลิกกันไหมว่าแม่เอาลูกไปเคย มีไหม
ไหนดูสิ
เด็กผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสามแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อดวงฤดี เคยมีเมียมาก่อนไหม
มี
มีลูกผู้หญิงไหม
มี
ใช่ไหม
เอาเรื่องมาสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่าเลิกมายี่สิบกว่าปีเขาจะตามหาพ่อตอนนี้เขาโตแล้วก็ทำงานแล้ว
นอกจากเราจะได้พบกับคุณธนงศักดิ์แล้วทีมงานยังได้พบกับย่าคำผันแสงใสแก้วย่าของคุณดวงฤดีซึ่งก็ดีใจมากเมื่อรู้ว่าจะได้มีโอกาสได้พบหน้าหลาน
อยากเจอเหมือนกันครับ ก็ฝากว่าพ่อคิดถึงอยู่เด้อวางนี้ก็พอแล้ว ถึงพ่อไม่เลี้ยงพ่อรักเหมือนเดิมบางนี้แหละ
แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณดวงฤดีนะฮะทีมงานของเราในที่สุดก็ตามเจอคุณพ่อแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีอีกเพราะว่าได้เจอคุณย่าด้วย นะ
จำย่าได้ค่ะ
จำย่าได้ไหมฮะ
จำได้
โอ้ยังถือว่ายัง โชคดีนะที่คุณย่าก็ยังดูแข็งแรงนะฮะดูในรูป แต่ว่ายังไม่จบนะฮะภารกิจของเราเพราะว่าคุณพ่อจะมาที่นี่ได้หรือเปล่าในวันนี้ต้องคอยลุ้นเอากับคุณพิงค์นะครับ
ค่ะ
คุณพิงค์ครับ
คุณดวงฤดีค่ะ คุณพ่ออยู่นี่แล้วค่ะ เชิญคุณพ่อธนงศักดิ์ค่ะ ลูกสาว
อ่าเชิญครับคุณพ่อครับเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับคุณพ่อ อ่า อ่า อ่าครับ ขยับมานิดหนึ่งอ่า
พ่อพ่อ
คุยเลยคุยเลย
ไปอยู่ไสมา
ก็อยู่บ้านพ่อได้ลูก
อืม
พ่อไปอยู่ที่เก็บพอใช้ปีพ่ออยู่บ้านเขาแล้วพ่อจากแค่แล้วอยู่กับแม่แล้ว เห็นไหมกับน้องแล้ว
แม่ตายแล้ว
ก็มาพ่อนะ
แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นตามหาเจอเพิ่นจะได้ไปเกิด
คุณพ่อตาเสีย
ครับอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์
เป็นอะไรคุณพ่อ
โอ้
อ๋อนี่ก็ลูกก็เพิ่งเป็นได้รับมอไซค์มาเมื่อกี้ฟังอยู่นะ
ลูกก็เพิ่งอุบัติเหตุ
ครับผม
ว่าลูกก็ถูกเพิ่งถูกชนมา
นี่ผมครั้งแรกนิ้วหัก
นิ้วหัก
โอ้
ครั้งสองให้เวลาหักครั้งสอง
อันตรายนะคะเนี่ย
ครั้งสามตาบอด
นิ้ว
ทุกวันนี้ บัตรหรือมาเจ็บอะไรอยู่ไหมปวดอยู่ไหมหรือว่าหายหมดแล้ว
ไม่ปวดมาหายไปแล้วครับ
หายไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนที่เราทีมงานของเราไปเจอเนี่ยดูเหมือนยังไม่ค่อยมั่นใจหรือยังไงว่าเอ๊ะลูกมาหาจริงหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
ไม่
คุณพ่อ
ที่งานคุณไปใช่ไหมล่ะ
นะ
เขาไปถามผม
ค่ะ
คุณเคยมีเมียไหม ผมผมมีอยู่คนหนึ่งผมว่าอย่างนี้
<laughs>
ไม่มีคนไม่ชื่อดาวดีสุดเนาะ ดาวดีสุดประเสริฐผมไม่ได้พูด ดาวว่าดีสุดประเสริฐผมพวกนี้เขาเขียนผิดไง
อ๋อ
อืมเราเขียนผิดอ๋อแต่ว่าก็ จำลูกสาวได้ตลอดไม่เคยลืมนะเพียงแต่ว่าตอนที่ทีมงานไปเนี่ยอาจจะสื่อสารกันนิด
ครับผมผมเคยไปถาม ผมเคยไปถาม ญาติเขาแล้วป้าเขานั่นกับยายเขานั่นที่บ้านเขานั่น
อืม
ที่บ้านแม่เขานั่นตอนเขาหกขวบ
ครับ
ค่ะ
ผมกับแม่ผมแหละ ผมว่าขอไปเลี้ยงซะผมว่านะ
อืม
อืม
ป้าไปให้กับยายเขานั่น
อ๋อไม่ได้ให้มาแต่จริงๆเคยไปขอมาเลี้ยง
ไม่ให้
ขอไปเลี้ยงครับ
ไปจะมาอยู่ด้วย
ครับผม
คุณพ่อนั่งฟังลูกสาวพูดตลอดเลยเมื่อกี้แอบฟังอยู่เป็นยังไงคะ
ครับผม
รู้สึกยังไง
ก็รักลูกเหมือนเดิมนะครับ
รักลูกนะ
ถึงผมถึงผมจะไม่เลี้ยงแต่ผมก็รักเหมือนเดิมครับ
อืม
อืม
นี่ <laughs> นะ
อืม คุณพ่อมี คนเดียวใช่ไหมกับคุณแม่นี้
ครับ
มีคนโอเคครับ
คุณพ่อพอจะเล่าสาเหตุการจากได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นถึงถึงต้องจากลูกไป
ตอนนั้นไม่ ผมไม่รู้เป็นไรเพราะผมอยู่กับเขาสองปีแล้วแม่เขาเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่เคยบอกผมว่าเขาไม่ลูก
มีลูก
อ๋อเขาไม่ได้บอกว่ามีลูกตอนนั้นไม่รู้ไม่บอกว่าตั้งท้องแล้ว
ครับ ครับไม่บอก
แล้วเลิกกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เขาพูดให้ผมก็ด่าผมไงเขาพูดว่าผม
อ๋อเขาว่าอืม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 ก็เลยกลับ
ผมไม่เครียด
เสียใจกลับเลย
ครับจะกลับมาบ้านผม
แล้วไม่รู้ว่ามีลูกอยู่
ครับ
แล้วตั้งวงดนตรีอะไรนี่จริงไหมมีวงดนตรีเป็น
ครับผม
อ่า
มือกีตาร์ด้วย
ครับก่อน
เป็น
เหรอตอนนั้น
ครับแต่ก่อนเป็น
เป็นนักดนตรี
จะไปกับหมอลำอยู่บ้านแต่ก่อน
อ๋อไปกับหมอลำ
ครับ
อืม
อืม
ตอนเก้าปีที่แล้วดีกว่าเก้าปีที่แล้วเนี่ยมีคุณพ่อมีโทรมาหาลูกไหมคะ
ครับ
เออโทรมา
โดยแต่ตอนเบอร์ดีแท็ก
ได้เบอร์มาจากใครได้เบอร์ลูกมาจากใครไปขอใครมา
พอผมไปบ้านลูกผมครับผมทำกับย่าเขายายเขา
แล้วก็ส่งเงินมาให้ลูกสองพัน
แล้ว เออสองพัน
ครับผม
ให้ให้กลับไปหา
ครับผม
อ่าลูกเมื่อกี้บอกคุณพ่อแล้วว่าคุณแม่เสียใช่ไหมคะโอเคงั้นวันนี้ได้เจอคุณพ่อละอยากพูดอะไรกับคุณแม่
ค่ะ
พูดเลยค่ะ
ก็อยากบอกเขาว่าให้เขาไปเกิด ไม่อยากให้เขากังวล
ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าได้เจอพ่อแล้ว
อืม
อย่างที่
แม่ตั้งใจ
แม่เขาตั้งใจไว้
ค่ะ
ครับก็อ่ะคุณพ่อมีอะไรจะคุยบอกคุณลูกไหมฮะอวยพรลูกหน่อยหรืออะไรลูกหน่อยไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน
อืมปีใหม่อ่า
ไม่ก็ ปีใหม่นี้ขอให้สบาย
อ่า
ปีร่ำรวยรวย
ครับ
จะเป็นพ่อนะครับ
ครับ
คิดถึงเอา
คิดฮอดเนาะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมก็ตายเลยขอก็เลยข้าจะขอใจ พอ ถ้า วิชากับตอนผมไม่เวลาแล้วพอเนี่ย
ยินดีด้วยนะคะ
ก็ ยินดีด้วยนะครับดูแลกันอย่าพลัดพรากกันอีกนะครับรายการของเราขอมอบของที่ระลึกให้ทั้งคู่นะครับเป็นนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยนะฮะ
ขอให้มีความสุขนะคะ ค่ะ ให้คุณพ่อด้วยค่ะ
เป็นเครื่องหมายว่าความสุขได้เริ่มเดินนะฮะความพลัดพรากได้จบสิ้นลงไปนะฮะ รายการของเราต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับที่มีส่วนช่วยในการตามหาในครั้งนี้และก็ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาพูดคุยกันในรายการของเรานะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้น
ถึงผมจะไม่เลี้ยงแต่ผมก็รักเหมือนเดิมครับ
อืม
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหารอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจ
นี่
คิดถึงเอา
คิดฮอดเนาะ
เธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม
สร้างสรรค์โดย เค ที วี